สอบถามลุงช่างครับ ช่างทำครัวหลังทาวน์โฮม โครงการลงเข็มเทพื้นให้แล้ว ช่างทำการก่อผนัง แต่ช่างจะสกัดพื้นฝังท่อประปา ก็จะมีผลนะครับ พยายามอย่าให้เขาถ้าไม่ต้องสกัดอะดีกว่า คือถ้าสกัดเป็นรูนะครับ เพื่อจะเดินมุดท่ออันนี้ได้ไม่มีปัญหา แต่ถ้าสกัดผ่าพื้นเพื่อจะวางท่อ ผมเข้าใจว่าช่างคุณอยากทำแบบนี้ อันนี้มีผลต่อความแข็งแรงไม่ควรทำนะครับ หาที่หลบให้ท่อดีกว่า นะคุณจะชิดมุมผนังแล้วก็ก่อปิดเป็นตีนผนังอะไรก็ได้ หรือมุดอยู่ใต้เคาน์เตอร์อะไรก็ว่าไปนะครับ เจาะรูเพื่อเดินเป็นท่อระบายน้ำได้ แต่ถ้าอย่านอนท่อมานะครับ ถ้าจะนอนท่อมาเนี่ยสู้ วางท่อน้ำแล้วปรับระดับให้มันปิดท่อน้ำปูกระเบื้องอะไรสูงขึ้นมาหน่อย แล้วก็ให้ปิดท่อน้ำอันนั้นยังโอเคกว่า แต่อย่าสกัดโครงสร้างนะครับ คุณเกษตรในฝันเทถนนทางเข้าบ้านและที่จอดรถใช้ Strength 180เบาไป คือน้อยไป180อ่ะ ผมแนะนำ240บางคนบอกมันถ่ายลุงช่างบอกถ่ายลงดิน มันไม่มีสแปนไม่ต้องมันมีแรงดันโมเมนต์ไม่ต้องใช้สูง คืออยากจะใช้ใช้ได้แต่ผมจะบอกคุณว่าเรื่องแตกอาจจะมีแต่ที่จะโดนแน่ๆเลยนะ ใช้ไม่นานหน้ามันจะเป็นฝุ่น ปูนมันน้อยไปนะครับ หน้ามันจะความแข็งของหน้ามันจะน้อย แป๊บเดียวอ่ะ หินจะลอยคือหน้ามันจะเสีย นะใช้24นะครับ มันเพิ่มอีกนิดเดียวไม่กี่บาท เชื่อผมนะครับ หนา10เซนพอนะครับ ใช้24แล้วหนา240 slender แล้วหนา10เซนนะครับ ตรงคุ้มกว่าคุ้มกว่านะครับ คุ้มกว่า หน้าเสียแล้วคุณซ่อมไม่ได้นะ มันแพงหน้าเสียแล้วมันเสียหายเยอะนะครับขอคำแนะนำเกี่ยวกับการทำตอหม้อก่อนถมดินหน่อยค่ะ จะถมดินสูง1เมตร ก็ ไม่มีอะไรครับ มันคืออย่างนี้ ถ้าเป็นงานก่อสร้างที่คุณทำเข็มทำอะไรไปแล้ว ก็ไม่ได้มีแปลกอะไรนะครับ ก็ต้องถมอยู่ดี ก็เรื่องปกติครับ คือปกติเราบอกให้ถมดินก่อน ความหมายคือถมทั้งไซต์ก่อนเลย เพราะมันจะถูกบดอัดรถเอารถเข้ารถ10ล้อรถไถวิ่งแล้วค่อยขุดแล้วค่อยต่อเข็มแล้วค่อยขุดดินอีกทีหนึ่งบางคนบอกเอ้าไหนก็เด็ดจะขุดดินทำไมไม่ ทำฐานรากตอหม้อก่อนแล้วค่อยถมเหมือนจะประหยัดกว่าแต่จริงๆไม่ครับเพราะถ้ามาถมทีหลังถมหน้าใหญ่ทีหลังอ่ะมันจะแพง มันจะติดโน่นติดนี่ติดเสาเข็มติดตอหม้อส่วนใหญ่ก็คือเขาจะถมก่อนแล้วเขายอมขุดเพื่อทำงานถัดตอหม้อพอขุดทำงานตอหม้อเสร็จคุณก็ต้องถมอยู่ดีแต่ทีนี้มันจะใช้พวกคนพวกเครื่องจักรเล็กนะครับไม่มีอะไรเป็นขั้นตอนปกติอยู่แล้วนะครับ